พามาอัปเดตบ้านครับ งวดสุดท้าย
อันมันบ่มีอันฝาทางหมอเข้ามา
ที่เป็นมีครับตัวนี้ ปิดปากถังแล้วก็ปิดเหล็กดัดใส่ เพราะว่าเขาใส่สี
อ๋อ
เหล็กดัดมันขีดบ่ได้แม่นครับ
อันนี้เป็นบ่ นึกว่าอัน
เพราะว่าคันใส่แบบเดียวกันออกมาเนี่ยมันสิหนาว่าเหล็กดัดมันสิครับที่คือครับ
อันพาบ้านโทรมาหลาบ้าน พ่อตอนไหน
แล้วก็ มาลองไปครับ
เพิ่นเอาเครื่องไปแล้วว่าเอามีไฟล่ะ
ไปเช่าวันตีมือ
เอาไว้ครับมาครับ
<laughs> งานกับเช่าเป็นตัว เปิดพัดลม เอ้ยสิยืมโรงเรียนมาอยู่
มันหนาว
บ่ยืมโรงเรียน
บอกว่าไป
มืองานเปิดมือเพิ่นเปิด มือเพิ่นเปิดเนาะ เรียบร้อยหมดแล้วครับ เดี๋ยวงวดสุดท้าย เอาตัวนี้สายแก๊สนั่น
แม่
สายแก๊ส
คือทำความสะอาดแบบว่าใจ
ครูเราครับตัวนี้เป็นน้ำเป็นถังแต่ว่า
อ๋อเออได้อยู่ซั่นนี่
ใด ตัวใดดี
ต้องใส่ปั๊มเนาะ
ตัวซ้ำเมือไฟมันเบิด
อันนี้ครับ
ตัวซ้ำเมือมันบ่ดีนะครับแต่ว่าซ้ำเมือมันแห้งนะครับตัวปรับ
อันแสงมันเบิดแล้ว
อ๋อ
แห้งครับ
แสงเบิดแล้ว
ว่าอันความหมายคือใส่ปั๊มเครื่องปั๊มใดเนาะปั๊มเสมอ
เออไม่ไฟเหลือจ้ะ
ครับ
จังมาต่อ
ถ้าคู่ใส่ปั๊มปิดตรงนี้นะครับครู
ครับ
ปิดนี้ปุ๊บแล้วก็เปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้ครับ
อันนี้ครับ ใส่ปั๊มบ่
ไม่งั้นถ้ากูจะปั๊มเข้าบ้านอย่าอยากใส่แห้งๆนะครับเวลาอาบน้ำ
บีบตรงนี้
ครับเปิดตัวนี้ แต่ว่าขั้นเปิดเข้าถังเปิดตัวนี้ครับบัดนี้ปิดตัวนี้
อ๋อ แม่ฟังเลย
โอ้เฮ็ดหยังล่ะอ๋อบ่รู้เรื่อง
เดี๋ยวผมอธิบายตัวน้ำ
เออ
เออ
ตัวน้ำมันจะขึ้นมานี่นะครับครูจะ
อ๋อน้ำมันจะอยู่เนาะ
นี่ แม่นครับถ้าครูจะเอาไอ้ตัวซ้ำเมือเขาบ้านเลย
อืม
เปิดตัวนี้ครับ ปิดตัวนี้ไว้
อ๋อ
เปิดจังซี่นะครับ เราปิดตัวตรงปิดตัวนั้นนำนะครับ ครับ
เปิดตัวนี้ปิดตัวนั้นตัวนี้
ครับเพราะว่าถ้าครูบ่ปิดตัวนี้ ทำเมื่อมันสิดูดอยู่ในถังลงหุ่นเบิดคือ
อ๋อ
โอ้
ปิดตัวนั้นเปิดตัวนี้ปิดตัวนี้
มื้อเช้านี้มาเปิดทุกอันเลย
แม่นครับ ครับ
เนี่ยมาเปิดทุกอันเลยมื้อเช้า
เพราะว่ามัน
<laughs> ไม่ใช่บ้านไรเขาเบอร์
สิตัวซัมเมอร์เนี่ยเวลาแต่ว่าคันน้ำมันเบิดล่ะมันสิบ่ดูในถังครับแต่ว่าคันน้ำ ช่วงปั๊มน้ำเขานี่คันคู่ว่าปิดตัวนั้นมันสิดูดลงเบิดเกินเลย
ครับ
เพราะว่าน้ำซัมเมอร์มันสิดูดน้ำหลอด เวลาเปิดเขาถังแบบตัวนี้ครับ
เปิดสองอัน
เปิดอันเดียวเลยครับครู
เปิดอันเดียวแต่ว่าตัวนี้
เอาเปิดอันเดียว
เนี่ย
เปิดเข้าบ้าน
ปิดไว้
ตัวนี้เปิดเขาถัง
เอาใส่เก็บถังไว้
ในถัง ครับแต่ว่าตัวนี้ผมเปิดไปเต็มนะครับจนล้น
โอเคครับ เข้าใจละ
แต่ว่าขั้นใส่ของถังกับนี่จะเปิดตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวไหนเข้าบ้านครับนี่
ตัวนี้ครับครู ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เฉพาะถัง
ตัวนี้ จะเป็นล่างถังครับ
ตัวนี้เข้าบ้านนั่นนี่
แมนครับ
บอกความหมายค่ะผมซื้อปั๊มมาหรอก
ครับนี่ตัวนี้เขาบ้านครับคุณ
ผมสิต่อเขานี่นะ
ครับ
มันต้องต่อเขานี่กันบ่ครับ
เนี่ย ขั้นครูถือปั๊มมาปุ๊บต้องเอาน้ำตัวนี้เข้าปั๊มก่อนครับ
อ๋อน้ำตัวนี้เขาปั๊ม
เข้าปั๊มปุ๊บออกจากปั๊มจึงมาเข้าตัวนี้ครับ
โอเคครับเข้าใจละ
เพราะว่าตัวนี้มันมีวาล์วตัวนั้นปิดของซัมเมอร์อยู่
จังใดก็สิโทรหาช่าง
ครับ <laughs> ไกลซะด้วยครับ
โอ้ยเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วดอก
แม่นอยู่บ้านเสียกอบยังอยู่
เอออีกโดน
อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
อันใส่ก่อนแล้วบ่คะน่ะ
ใช่ละครับครูในห้องน้ำแบบปิดไฟ ครูลองปิดไฟ
เอาตัวนี้ยายยังครับ
สมมุติว่าอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์อัน เอาไปในห้องน้ำ
มันมีหลอดไฟอยู่แล้วครูผมปิดให้นะครับ
อันเอาโซลาร์เซลล์ใส่ไหม
โอ้โซลาร์เซลล์ครับ
บ่ยากหรอกใส่จังใส่ ไปซื้ออะไรมาใส่เอา
จังบ่อันบ่ยาก
เอาบักกะบักกะโดนบักกลมๆเนาะครับแม่นบ่
หลอดปุ่มนะ
ตอบผม ตัวนี้ห้องน้ำเอ้าผมตอบเกี่ยวไปใส่เนาะมัน
เพิ่นคือคัดออกเขาคือคัดบ่ออกวะ ถัง
เออ
ตัวใดครับ
นี่แหล้วมองเหยียบนั่นแหล้ว
นี่แหล้ว มาขัดเลยผมมาขัดเลยเทื่อนึง
มาขายรอบนึงแต่คัดบ่ออก
บ่ครับ ผมคัด
บ่ค่ะ
โอ
โอ้ว่าผมเอาเป็ดแช่ไว้ครับมื้อนี้ผมเอามาแช่อยู่คัดออกครับ
้ ผมมาขัดอยู่มาคัดเหมือนบ่ออก
เมื่อน่ะมานั่งคัดจังไดก็บ่ออก
เอาเพิ่นละเพิ่น
เออแม่นบอกให้เพิ่นตอมาใส่ต้นมะพร้าว ตอมาใส่ตอกเลย จังบ่อันนี้ จังบ่ไปลงทีเพิ่นน่ะนะ จังไหลมาใส่อันนี้ อันนี้ห้อง
ตัวนี้ผมใส่ก่อนแล้วครับตัวล็อก
เพิ่นสิส่งมอบมื้อใดครับ มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นครับ
<laughs> เอาสร้างมันก็มีลูกน้องเนาะ
มันแล้วก็หมอบตัวเนาะ
มารีวิวบ้านครับ พรุ่งนี้จะส่งมอบ
ผู้เบิ่งตัวนี้นะเวลา ล็อกก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนกลับขึ้นนะครับ
อืม
หมุนกลับขึ้น จะถอดลูกแก้วนะครับที่แบบเปิดหมุนลงนะครับกลับขึ้นต่างๆจะเปิดนะครับ
มื้อเช้านี่กุ้มเปิดว่าซั่น
ครับ
เปิดบ่เป็น
กุ้มเปิดบ่ไหวเปิดเป็นอยู่แต่ว่า
ต้อง ครับตอนเปิดหมุนจังซี่แล้วก็หมุนกลับขึ้นครับจะดึงลูกออกนะครับ
เราต้องหาล็อกมัน
อ๋อ
ล็อก เป็นเปิดลองดูนะครับ
อืม
มันเป็นของต้นหนากันครับ ต้นหนา มันเป็นสีท้อง สุดก่อนนะผู้เปิดหมุนสุดก่อนครับหมุนให้สุดจุดจับปึ๊บ
ค่ะ
ผู้จะหมุนกลับมาครับจึงดึงออก
อืม
อืม
เวลาเปิดได้ครับ หมุนให้สุดก่อนครับ ให้สุดอยู่ทีละแล้วจะหมุนกลับจึงดึงลูกออก จึงดึงลูกออก
อ่าดึงอยู่ตรงตั้ง 90องศาดึงออก
เนี่ย ตัวนี้เกียร์อายุของไอ้ ตัวก่อนนะครับมันจะเป็นเดือยอะไรหรอกครับสร้างนี่เนี่ยนะครับหมุนกลับขึ้นเลยดึงออก ข้างในกันครับ ตัวละ ตัวหมุนให้มันดังป๊อกจริงๆครับ
อ๋อดังก๊อกมันมี
เนี่ยครับ
เขียววะเนี่ย
ครับเวลาเราหมุนให้มันดังป๊อก
ลอกมัน อ๋อ
นี่ครับ การแอล ตัวนี้ก็เป็นล็อกธรรมดาครับนี่ล็อกบา
โอ้ลมสั้นก็ยังร่มเย็นใจจ่อย
นนะครับใส่ ตัวบานนี่มันจะใส่
อืม
โอ้บ่ได้สนใจได้
ลองคิด
ขอไหวได้
เพิ่นเอาให้ไว้นะ
อ่า
มองนั้นคืออันถ้าสมมุติว่าติดแอร์คือเอาอันใส่ของมันได้เลยแม่นบ่
แม่นครับคู่แล้วก็เอา
แม่น เฮ็ดได้ทุกห้อง
เบเกอร์ขึ้นแล้วครับ เบเกอร์ผมติดไว้แล้วก็
บ่ได้เขียนไว้ให้แม่นบ่ครับ
แค่นี้ครับคู่ผมติดไว้อยู่พอแอร์น้ำอุ่นลูกสุดท้ายครับตัวนี้ก็แอร์1แอร์2แอร์ 3ตัวสองตัว
อ๋อ โอเคครับ ครับโอเคครับ อ๋อแต่บ่ได้ใส่มันบ่ขึ้นลูก
ก็เอาลงไว้
แม่นครับมันก็จะมีตัวผมมาลงไว้
แนมบ่เห็น
อ่า
ครับชุดนี้นะครับเป็นแอร์ผมเขียนมาอยู่ครับติดสติก
เป็นไร
เราก็ติดสูงอีดีเนาะ
เกอร์อยู่ ตัวเดียว
เออ ได้อยู่ดอก
อ่า
ง่อยกับเขียว
โอเคครับ อัปเดตว่า